สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้มาพบกับที่ดินพันล้านbytikอีกนะคะ วันนี้พามาชมแปลงผลไม้สวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ ด้านหลังติ๊กที่เป็นรั้วล้อมนี่นะคะ ก็คือเป็นที่ดินเนื้อที่ 229 ตารางวา ด้านหลังเป็นวิวเขา แล้วก็มีผลไม้อย่างที่เห็นนี้นะคะ สวยมากค่ะแปลงนี้ราคาบอกไว้เลยว่าราคาถูกมากนะคะ น่าจับจองน่าเป็นเจ้าของมากเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดนะอยู่ที่ ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ใกล้ๆห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ อ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ แล้วก็ห่างจาก ไร่ปอนหวาน บ้านการ์ตูนมาแค่ 2 กิโลเท่านั้นนะคะ ค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะ
ค่ะในสวนนะคะคุณลุงก็จะปลูกทุเรียนแล้วก็เงาะแล้วก็มะยงชิดไว้นะคะลูกค้าด้านนี้จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะฝั่งนู้นนะต้นทุเรียนก็จะมีทั้งหมด20ต้นนะคะลูกค้าเห็นไหมคะวิวด้านหน้าสวยมากเป็นวิวเขาเลยนะคะมีประตูปิดอย่างดีเลยค่ะในสวนนะคะก็ทุเรียนก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะก็จะมีต้นใหญ่2ต้นเนาะค่ะเก็บผลผลิตได้แล้วแล้วก็มีต้นที่กลางๆเนาะประมาณ 3-4 ปีนะคะอยู่อีก10กว่าต้นนะคะด้านหลังก็เป็นวิวเขาแบบนี้เลยนะคะค่ะปลูกบ้านตรงนี้สวยๆเลยนะคะลุงบอกขายราคา 1,900,000 บาทนะคะรวมค่าโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะติดต่อนัดดูนัดชมที่ดินได้เลยนะคะอันนี้คือต้นเงาะนะคะ ค่ะติดต่อติ๊กได้เลยนะคะที่เบอร์ 0847217673 นะคะ นัดดูนัดชมกันได้เลยนะคะมีต้นทุเรียนนะคะประมาณ20ต้นนะ ถ้าซื้อนะคะปลูกบ้านด้านหลังตรงนี้เหมาะมากเลยนะคะลูกค้า ค่ะ นะคะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ค่ะแปลงนี้229ตารางวานะคะขายอยู่ที่ 1,900,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะวิว360องศาเลยวิวเขา360องศาเลยนะคะ แบบนี้เนาะล้อมรั้วชัดเจนนะคะลูกค้ามีประตู หน้าบ้านให้ด้วยนะคะ ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะอันนี้ติ๊กยืนอยู่ด้านท้ายแปลงนะคะ ค่ะดูบรรยากาศกันเลย ค่ะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาพระนะคะ ตำบลเขาพระ วิวเขาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะแปลงนี้มีแค่แปลงเดียวเท่านั้นนะคะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะรีบมาดูมาชมที่ดินกันเลยนะคะติดต่อติ๊กได้เลยนะคะที่เบอร์ 0847217673 ค่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะ สนใจติดต่อติ๊กได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ